สวัสดีครับ ผม ซี เอ็ม ชัยยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ดินแบ่งขาย เหลือเพียง สอง แปลงเท่านั้น แปลงที่หนึ่ง ร้อยตารางวา อีกแปลงหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ตารางวา ต้องการขายอยู่ที่ตารางวาละ สามพันหกร้อย ราคานี้ต่อรองเจ้าของได้โดยตรง แบ่งขายที่ดินถมแล้วมีไฟฟ้าน้ำพร้อม มีวิวภูเขาและวิวทุ่งนาชัดเจน บรรยากาศดีๆนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ไม่ห่างจากแหล่งชุมชน ห่างทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เก้าห้า เชียงใหม่ปาย สองจุดห้า กิโลเมตร และห่างตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางเข้าออกสะดวก บรรยากาศรอบด้านเป็นวิวทุ่งนาและวิวภูเขา เหมาะที่จะทำบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ ร้านกาแฟ หรือเป็นที่พักเล็กๆ โฮมสเตย์ได้เลยครับตรงนี้ พื้นที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ถนนเข้าออกกว้าง ห้า เมตร ถมหินคุกไว้ ตรงนี้ผมยืนหนุนอยู่ในพื้นที่ที่ที่จะขายนะครับ แปลงนี้จะร้อยตารางวานะครับ ตรงนี้ แปลงด้านหน้ามีคนซื้อเข้าไปแล้วนะครับ สองแปลง และตรงเสานะครับ ก็ลากยาวไปถึงด้านหลังก็ตรงนั้นจะเป็น สองร้อยห้าสิบ ตารางวา บรรยากาศโดยรวมนะครับ จะประมาณนี้เลย น้ำดีดินดีนะครับ แถวนี้ ใกล้เคียงกับมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ แล้วก็มีวัดดังๆที่สงบสงบต่างๆนะครับ แถวแถวนี้ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม สำหรับท่านที่สนใจนัดชมได้ล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ หรือว่าจะขอดูพิกัดก่อนได้เลย โฉนดแบ่งแล้วรอโอนได้ทันที เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ